รมดำเหรียญก่อนที่จะนำไปตีขึ้นรูปความทนทานมีมากกว่า และเหรียญก็ไม่เป็นรอยด้วย
โอ้ ไม่ได้มันไม่ได้เคลือบผิว แรกๆก็ดูดีอยู่นานๆไปเดี๋ยวก็กลายสภาพถ้าไม่เก็บรักษาไว้
รมดำเนี่ยนะ
เออไม่ว่ารมดำไม่ว่ารุ้งไม่ว่าอะไรทุกอย่างหรอก ถ้าคุณไม่ซีลถุงดีๆอ่ะถ้าปล่อยเหรียญไม่โดนอากาศแบบเนี้ย ก็เป็นเนื้อทองแดงเหมือนเดิม ไม่มีทางที่จะเป็นรมดำแบบนี้หรอกเดี๋ยวก็กลายสภาพไปเดี๋ยวดำเดี๋ยวก็ลอกผิวก็ออกแต่ใช้เวลา5 ปี10 ปี20 ปีประมาณนี้ ถ้าปล่อยไว้เหมือนในตู้พี่อ่ะผ้าถ้าเก็บไม่รักษาไว้เปิดโชว์ไว้ก็เรียบร้อย
ค่ะ
ส่วนมากที่ว่าพระมีราคาเขาต้องเลี่ยมเข้ากรอบไว้ไง
เพื่อที่จะให้สีมันไม่เปลี่ยน
เออสีมันไม่เปลี่ยนพูดถึงอ่ะยิ่งลงยาด้วยถ้าเกิดว่าคุณไม่ซีลถุงไม่อะไรด้วยนะโอ้โหเหมือนเดิมสีลงยาก็เป็นเหมือนพระสมัยก่อน
อื
เออเนี่ยคุณต้องเก็บรักษาไว้ดีไม่ใช่ว่าปล่อยไว้อย่างนี้ใส่ถุงไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องซีล
ม ต้องซีล
ถ้าอยากให้คงทนถ้าอยากดีๆเลยต้องเลี่ยมเข้ากรอบ
ไม่ ให้อากาศเข้าได้ว่างั้นเถอะ
นั่นแหละเขาได้ก็เปลี่ยนหมดแหละสีอ่ะแต่มันใช้เวลา
โอเค
ไม่มีทางที่อยู่คงกระพันหรอกมันก็ต้องกลับมาเป็นเนื้อของมัน ไม่ว่าเหรียญทองเหลืองเหรียญอะไรแล้วแต่
ค่ะ